สวัสดีครับ ถ้าใครยังจำ EP ที่แล้วได้ วันนี้ผมจะมาลงสี นี่ ที่แอปไอที่ อัดคลิปมันไปอยู่ตรงไหน ก็ผมก็จะกดเข้าไปที่นั่น อัด มาลงสี ปิด layer นี้ หรือจะเอาสีเทาดีวะเอาสีเทาแล้วกัน นี่อ่อนๆหน่อย สวยอยู่ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูสิ่งที่ทำให้ผมได้ตาเรืองแสงมาโดยตลอดในแอปวาดรูปนี้ ทำง่ายนะทุกคนเชื่อผมนี่ แนะนำให้เอาไป ไม่ต้องดีกว่า เจ้าสีตาสีไหนก็ได้แต่ผมเอาเป็นสีดำ เสร็จแล้วเปิด layer ล้อรถเลยก็ได้นะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย คือผมต้องย้าย layer นี้มันจะได้อย่างเงี้ย ที่เหลือก็คือคุณจะเติมสีตาสักหน่อยก็ได้ โอ้ผิดอัน ประมาณเนี้ย หรือคุณไม่ใส่ก็ได้ มา พร้อมจะสอนละ ให้เราใช้พู่กันแล้วกดมาที่แปรงสีแปรงพู่กันอีกรอบ แล้วก็มาเอา ไอ้เนี้ย ไออันที่ผมชี้เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ปรับความใหญ่ ทำเงี้ย ก็จบ ของผมจะเติมเป็นสีส้มหน่อย ขอไปที่ทำเนี่ยนะผมเพิ่งกลับบ้านมาถึงอะ เสร็จละ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมมาวาดอีกก็ เดี๋ยวผมมาทำให้นะ เพราะผมก็ วันนี้ก็ไม่ได้ว่างอะไรมากขนาดนั้น เดี๋ยวเติมให้ดูก่อน เดี๋ยวเติม <laughs> วันนี้สอบใจไม่ดีเลย <sighs> สำยัง ไม่เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ